เสียเวลานะครับ ขอเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ
เก็บเท้าเข้าจุด ตะลึกตึก ยืน ทบ ลงลง เดี๋ยว เดี๋ยวกลับ ยืน หยุด หลังหัน ชันเข่า ถวายบังคม ชุ เข่า พับเพียบ พับเผย อายพวกเรา จงเตรียมทัพ ไว้ให้พร้อมสับ เข้มแข็ง อันตัวเรา จะนำทัพไป ต่อสู้ชิงชัย อ้ายพวกไทย ให้พินาศ เข้าใจไหม คุกเข่า ชันเข่า ลุก กลับหลังหัน เก็บเท้าเข้าคู่ แม่ค่ะ ลุก ตีจาก กลับหลังหัน ชันเข่า คุกเข่า พับเพียบ ขึ้นลอย พระรามแผงสอน ดูกระ เจ้าพระนครลงกา ตบมือเปาะ หัวเราะระ วะ อะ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  เฮ้ยเฮ้ยอ้ายพระรามผู้เป็นนายลิง อันสอนสี ท่านนั้นดีจริง ตีถูกเรา อันกลายก่อนร้อนเล่าดังเพลิงกด แต่เหตุไฉน ใจเล่า ไม่ปิดบทชีพสังขาร ฉะนี้หรือ จะทำศึกชิงนางสีดากลับคืนไป ดูกระเจ้าลงกาธานี ด้วยวันนี้เป็นงาน SG ราตรีสำคัญ เพราะเป็นวันสำคัญของโรงเรียนเซนทะเบียน เหล่านักเรียนและครูบา ต่างมาร่วมกันเฮฮาสนุกสนาน น้อมรำลึกถึงองค์ภูบาล องค์ภูมิพล คลายวันเฉลิมพระชนมพรรษา เราจงมาร่วม อวยพร ให้พระผู้ทร ยิ่งยืนนานทรงเป็นสิริ แซมสำราญหมดทุกภัยเทิน
ตอนแม่เลย หมอผู้หญิง
ชันเข่า ลุก เก็บเท้า
ถ่ายไม่ได้เลยอะไปหา
ค่ะต้องขอเสียงปรบมือให้กับโขนตัวน้อยๆของเราอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับเป็นความหลากหลายในการแสดงอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องขอรบกวนนะครับพื้นที่ที่ท่านผู้ปกครอง